ครับแม่ไพ่ครับ
ค่ะ
มื้อนี้หมอรวยมาตามความฝันแม่ไพ่เด้อนะครับโค้งสุดท้ายบ่ได้มาเนาะเพราะว่าก็ทายไปแล้วก็บ่คิดว่าสิมีอีกเนาะคือว่าไอ้แมวถือบ่เร็วหั่น
งวดเลขว่าหันถือหาสอง
ถืออยู่
ถือหาสองมันออกหาสี่
โอ้ ออกหาซี่เอาคือไปซื้อหาสอง
หาสองหาสาม
เด้โอ้
แมน
คือว่าแม่ฝันเกี่ยวเฮียนเขาเจ้ายังบ่ซื้อ
ฝันเจ้าเฮียนบ่ซื้อ
เฮียนผู้ใด
ใจใจใจว่าเสียเด็กมีหาสี่อยู่
อืม
บัดไปหาหมู่ผัดเป็นจังหนึ่งใจนั่นใจแม่นเป็นจัง้ซี่
โอ ใจบ่นิ่งเนาะ
ใจบ่นิ่ง
คือฝันทางเฮียนนี่ติแม่
ฝันเฮียนนี่ก็เมาเหล้าซ้ำนี้อยู่แต่ล่าง
อืมมีแต่หลัง
อยู่แต่ล่างมาออกเลขล่างหาสี่ก็เลขบ้านเขาหาสี่
เด้ เอาคือว่ามื้อเลขสองแม่ก็ว่า ลูกสตาร์ทรถเนี่ยก็บ่ติดว่าซั่น
อันอันรถคันนี้สตาร์ทก็บ่ติดขี่มาแล้วบัดนี้เขาสิขี่ไปหยังอีกบ่สตาร์ทก็บ่ติดแหมบัดบัดมาเว้าอิหยังแล้วสตาร์ทติดเขาได้ไปอันสั้นมานี่แหม
อืม ป๊าดพี่น้องเบิ่งเลขทะเบียนรถนี่แมว
เก้าสี่ก็มีแหม
เก้าห้าสี่เก้าสี่ก็มีห้าสี่ก็มี
เออ
ป๊าดเทวดาอยากให้ให้ได้เนาะยายเนาะ
เออก็ยังว่าผู้ใดมาเห็นก็เอาอ่ะอันนี้จังไดจังหอนขี่มาดีๆจังไดจังเอามันเป็นหยังมันจังบ่ติด
อืม โอ้ย อืม เออนะครับ
ก็ผู้แม่ก็เลย
อืม
เว้าอีหยังนั่นล่ะก็เก็บดอก
เทวดาก็อยากให้เนาะ
เก็บดอกไม้มาอยู่ตัว
อืมครับ
ก็เลยมาเว้า
เอาอีพ่อกินข้าวยังมันจะแซ่บเลยนะ
นี่แหละกับอันนี้ละ
โอ้กับวงกวนบ่
ของ ของลูกก็มานี่ละ
โอ้หมอรวยมาฝากเด้อนะครับพอดีหลวงพ่อให้ถุงมึงไง
อืมอืมนั่นแหละ มาท่วมจังหวะพอดีเลย
ก็เลยมาแบ่งให้อีพ่อ
แล้วว่าเอาเขามาให้กินนะว่าซั่น
ก็โทษอีพ่อกินข้าวแรงพอดีเนาะก็เลยได้มงกวนแซ่บเนาะ
แม่น
เอานะครับ เดี๋ยวอีพ่อใหญ่ฝันดีไว้ถามใหม่เด้อนะครับ เอาคุณยายก่อนได้ยินข่าวว่าคุณยายวางสี่แมวหันเนี่ยเพราะว่า เอาเลขไปอธิษฐานแล้วฝันดีครับว่าคนถือน้ำบักหลายถือเลขน้ำยาย
แม่น
มันเป็นจังไดก็คิดมาลองถามว่าฝันยายเบิ่ง
คนต้องมักหลาย
อ่ะยายลองเว้าสู่ฟังแหน่ฝันจังไดงวดนี้
กับฝันว่าอั่นฝันเกี่ยวเรียกบ้านเพิ่นนั่นละฝันเกี่ยวเฮียนหลังนั้นว่าได้ไปทำทำความสะอาดเพิ่นบอกว่าทำความสะอาดก็เลยอั่นเพิ่นเลยว่าพ่อใหญ่ผู้เพิ่นตายนั่นผัวเพิ่นนั่นขึ้นมาเป็นคนดิ
อืม
มาบอกมาอยู่นำเมียเพิ่นอยู่ทางเฮียนนั่นล่ะบัดนี้อั่นเพิ่นบอกว่ามีแต่เสียผ้าเด้ทางเฮียนเพิ่นเสียผ้าหลายหลายเอ้าเสียผ้าอิหยังก็สิมาเอามาหลายสิมันหลายคักแท้มีแต่ตู้อยู่ทางเฮียนพ่อใหญ่จันทร์ผู้เพิ่นตายเพิ่นเลยว่าปลดลงโลดมันหกปลดลงปลดลงผู้เมียผู้เมียก็เลยว่าเอ้ยนักไฟก็ไปนึ่งข้าวแต่รางกันเด้อว่าซั่นว่า ไปนึ่งข้าวข้าวเดียวเอาขึ้นมาใส่เอาข้าวบ่ทันได้สุกก็เอามาใส่ว่าจังซี่โอ้ยจะหันก็เอากลับลงไปอีกก่อนก็จะไปนึ่งใหม่
อืม
นึ่งข้าวก็บ่สุกเพิ่นฟ้าวขึ้นมาเบิ่งหั่นเบิ่งข่อยเห็นไหม
เออ
เบิ่งข่อยทำความสะอาดนำผัวเพิ่นผัวเพิ่นเป็นผู้บอก เออ กลับลงไปก็จังว่าอั่นอีหยังมาแป้งแรงใส่ถ้วยข่อยข่อยเลยสะเดิดขึ้นนี่
อืม
แกล้งได้ไหม
เด้เอาแกงว่าดี
แกล้งจะว่าแต่เว้นขึ้นไม่ค่าฝันไหม
เฮ้ย
อีหยังมาแป้งแรงอยู่ถ้วยถ้วยพอตกลง
เด้
เอาถ้วยอีหยังขึ้นมาดังแล้วสะเดิดสะเดอขึ้น
อืม
แล้วว่าท่านนี่อันนั้นเพิ่นเอาเขามาใส่กับบ่สุกก็เลยนำมาเช้ามาก็เลยไปถามเด็กบ้านเพิ่นเพิ่นเลยว่าหาสอง
ครับ
อายุเพิ่นน่ะเจ็ดเจ็ดสิบเก้าแม่อายุแม่คันคันเจ้าน่ะไผเพิ่นว่าผัวอั่นพ่อใหญ่จันทร์เลาก็ตายแล้วเนาะตายมันสิบ่ศูนย์ศูนย์เจ็ดติ
อืม อืม
ข่อยแต่ว่าข่อยสิเอาอายุเพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่ามันสิบ่มันสิบ่มีศูนย์ติเพราะว่าผัวเพิ่นตาย
อายุแล้วอายุผู้ตายนี่เจ็ดสิบเก้าปี
บ่อายุผู้ยังอยู่เมียเพิ่นนั่น
โอ้เจ็ดสิบเก้า
ได้เจ็ดสิบเก้าปีนี้
โอ้ยายเราศูนย์ใส่
อันศูนย์นั่นคือเพิ่นว่านั่นคือบ่เอาศูนย์ใส่พ่อใหญ่จันทร์เลาตายแล้วแม่ว่า
โอ
ฝันเห็นคน้ตายเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับก็เลยเป็นศูนย์เจ็ดเก้าเนาะ
นั่นล่ะ
บ้านเลขที่มันหาสิบสอง
แม่น
หมู่ใดล่ะยาย
บ้านเลขที่ห้าสอง
หมู่หยัง
หมู่เก้า
หมู่เก้าเนาะ อืม หาพี่น้องถามว่าหมู่เก่าเนาะอืมละเอียดน้อยๆดอก
อืมแม่น ก็หมู่ก็หมู่เก้าคือเก่าไหม
พ่อเพิ่นหาเพิ่นถาม เออหมู่เก่าเนาะ เออมีเขาเก่าเนาะยายเนาะ
หมู่เก้า
เอ้าบัดนี้คือว่ามื้อคืนนี้ยายฝันล่าสุดฝันจังไดก็
ล่าสุดว่าอั่น
ที่ว่าคนถือเลขนำหลาย
เออคนถือเลขหลายหลายฝันว่าคนเท คนเทขึ้นว่าถือเลข ถือเลขห้าสอง
ๆน้ำยายเขาวางซีนบ่
แม่นบ่บ่ว่าน้ำยายดิ
เจ้ โอ้ว่าว่าโอ้ถึงเลขห้าสองแล้วจังซี่บ่
บ่ บ่บ่ได้ เออบ่บ่ได้ว่าของยายดิ
วางพื้น หรือฉลองกันนะว่า
ถือถือของเขาเจ้าจำเพาะได้ไหม
โอ้คล้ายๆว่าฉลากกินแบ่งออกแล้ว
อืม แต่ว่าคนถืออืมคนถือหลายนะ
ฉลากกินแบ่งออกแล้วก็เลยออกห้าสองคนเลยถือหลาย
เออมันมันออก
ม้วนกันว่าซั่นเด้
มันออกตัวนี้วันต่อไป
อื
แต่ว่าบ่แม่นเขาบ่บ่จักน้ำยายดิ
ม เออเออเขาว่าอย่างนี้เนาะ
เขาซื้อมันออกจำเพาะนี่ของเขาแต่มันมันหลายเบิดบ้านพุ่นไหม
เขาถือเขาเอง แต่ว่าถือห้าสอง บัดบาดเลยเจ๊ยาย
แม่น
ปาด
ก็จังว่าว่านี่ล่ะ
ยายอธิษฐานเอาไปเสี่ยงเนาะ
อืมก็ว่าโอ้ยสาธุเด้อก็มันจังคือ
เสี่ยงก็เลย ก็เลยฝันว่าคนถือเลขหาสองบัดบาน
ไหว้พระทำได้ยามคืน
ที่
แม่น
อ้าวสิแม่นของยายละบาดนี่ยายมาคักๆแม่นหาสองเด้อพี่น้องนะครับงวดนี้
แต่ว่าว่า
แต่ มันมาตรงกับอันงวดก่อนเนี่ยกับฝันในเฮียนเขาเจ้านะ
เอ้า
เลขมันก็บ่ออกเลขบ้าน
สามสามงวดแล้วแหม
ที่
งวดอันฝากไว้อีกก็ฝันเห็นพ่อใหญ่ขาวเห็นหำพ่อใหญ่ขาวเอามือไปส่วนหำเพิ่นจังซี้
อื ม
ฝันกับฝันน่ะก็บ่อยากสอนปานใด
เด้อเออ
มันก็เคยหยอกกันจังซี้แหม
ครับ
หำเพิ่นยานยานไข่หำ
เอา เอานะครับงวดนี้
ห้าศูนย์ว่านี่แหมโอ๊ย
งวดนี้ยายฝันเกี่ยวเฮียนเขาเจ้าอีกแล้วนะครับงวดก่อนก็ฝันเฮียนว่าเฮียนเขาเจ้าบ้านเลขที่เขาเจ้าหาซีนไว้ยาย
แม่น
นะครับงวดนี้ก็ฝันเห็นเฮียนอีกอีกหลังหนึง
ฝันเห็นสอนให้ฟังแล้วเด้เฮียนหลัง
เออเฮียนนั่น เฮียนนั่นก็ฝันเกี่ยวเฮียนเขาเจ้าเลยบ้านเลขที่หาที่สองหมู่เก้า
แม่นหมู่เก่า
วันนี้ฝันนี่อันเห็นยายกับผู้ใหญ่มีทั้งเฮียน
ได้เอา เอออยู่เทิงเรือนยายบ่ทันตายเดะยายเพิ่นไปงานนั่นตายแล้วแต่ว่ากลับขึ้นมาเป็นคนอยู่นำกัน
อืม ครับแล้วแล้วว่าศูนย์เจ็ดเก้าเป็นอายุยายเนาะ
อันเจ็ดเก้าน่ะของยาย
อืม แต่ว่าศูนย์ใส่
เพิ่นเลยบอกว่าให้เอาศูนย์ใส่แหน่เด้อเพิ่น
อืมนะครับ
ของเฮียเพิ่นบอก
ครับแต่ว่าในฝันล่าสุดเนี่ยของคุณแม่ว่า
เพราะว่าผู้ผู้ตายอะนะผัวเพิ่น
อืม ฝันว่าคนถือเลขกันบักหลายถือกันเบิดบ้านว่าถือเลขห้าสอง
อืม
นะครับ มาเลยก็ตัดให้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้านำเด้อนะครับว่าตัดหลายดอกแต่ว่าให้เน้นเน้นหาสองพี่น้องก็ว่าเลขหลายตัวบ่หลายตัวเด้อนะครับให้บ่มีตัวซื้อก็เอาตัวเน้นย้ายนี่ล่ะหาสองเนาะย้ายเนาะ
จ้า
มองคนถือเบิดบ้านนี่ล่ะเนาะ
โอ๊ย
<laughs> อ้าวพี่น้องถือเบิดบ้านเด้อนะครับมาเลยขอเป็นสะพานบุญ
บ้านคือคำฝันโลด
มาขอเป็นสะพานบุญให้ยายนะครับยายแล้วก็ดูแลคนป่วยเนาะ
จังว่าอยากให้ถูก อืมอยากให้ถูกเบิดบ้านพุ่นล่ะคนน่ะ
ดูแลคุณตาป่วย
คือความฝัน
เพิ่นก็บ่แข็งแรง
อืม
อันกลับไปใส่บ้านไทยบ่ได้มายาย
แม่น
กับพี่น้องก็สิเห็นดูดอกมาเลยไทยแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่สั่งมั่งแล้วยายไพนั่นน่ะ
เจ้อืมไปใส่บ่ได้เลย
อยู่แล้วบ่ได้เพราะยากหนักหลาย
เฝ้าตาตาเนาะนะครับก็
ก็ตา
หมอเลยอยากเป็นสะพานบุญให้นะครับ
มันจังหนึ่งก็ดีมันจังหนึ่งก็บ่ดี
หาถึงหาพี่พี่น้องมีโชคก็อย่าลืมคุณยายเด้อนะครับก็อยากให้พี่น้องถือเบิดบ้านถือเบิดบ้านมันแม่งคือฝันนี่แหละยายเฮา
แม่น อาการ แม่น
ให้ได้ซอยคุณตาเนาะนะครับ
อืมซอย
อืมอืม
ถือเบิดโลดคนทั้งหลายนั่นทำบุญนำกัน
อืม ให้ได้ซอยคุณตาเนาะหมอเลยก็อยากเป็นสะพานบุญให้ยายล่ะ
ได้ ได้กินได้ทานได้ทำบุญนั่นล่ะ
ก็เลยได้มาตามเนาะ
แม่น
อืมแม่ไพ่เราก็เป็นคนฝันแม่นเท่าใดนะครับหมอเลยก็บอกอยู่ เพิ่นว่าปีหนึงปีหนึงนี่เพิ่นถือโอ้ถือดูแต่ว่าบ่ได้หลาย
โอ้ บ่ได้หลาย
ทีละห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาทเอ้ย
สิซื้อหลายก็บ่ได้เด้เพราะว่ามีคนป่วย
หลายก็บ่ได้มีคนป่วย
ห้ามบ่ถือเฮ็ดจังไดบ่ล่ะยายเนาะความคิดเฮาเนาะ
ที่แล้วก็ ซื้อไข่ซื้อหยังให้กันกินซื้อนม
ครับ อืม มื้อนี้ก็ไคเนี่ยก็ได้กินของหวานคือสิมีแฮงคิงดอก
เออจังว่าจังว่ามาท่มกำลังสิปั้นข้าวไปเอาปลาแดกบองมาให้กินนะปะนะ
เจ้กำลังสิจำบ่ได้บ้องเด้อ
อันว่าก็กินหนึ่งปลามันสิบ่ได้กินง่าย้
โอ เพิ่นหิวข้าวแฮง
มันมันเดึก มันสิเดึกเพิ่นนอนแต่เว็น
อืม โอ้ยว่าบ่แต่เละตัวนี้พอข้อยกินข้าวกับบ้องปลาแดก
พักผ่อนเพิ่น อืม
ถ้าปลากินปลาน้ำก้นบ่ปะเนี่ย
ข้านเก่าห้อยเกียมาให้เพิ่นวาจั่งซี้ว่า
เอาไว้อยากจำว่าปลาแดกบองเลยเด้แต่ว่าปลากันหนึ่งเนาะอยากบ่ได้กินไว้เนาะ
อืม บ่มันตัวสิเปื่อย
ยานพญาหิวคนป่วยมันถาไปเรื่อย
แม่นเพิ่นสินอนแต่เว็น
มันหิวมากมันก็ หิวมากก็สั่นบ่ล่ะนะครับ
อืมค่ำมาผันหนาวเห็นไหม
อืมนะครับ
เป็นจั่งซั้น ยากอยู่ได้ยายก็ได้โอ้ยลำบากเลย
โอ้ยากเลยคนป่วย หาเที่ยวลงบ่ขึ้นยากได้ส้มผู้เดียวนั่นบ่
เอาส้มตัว กินข้าวแล้วยามนอนก็สิได้จับขา
โอ้จับลงมันบ่
จับขาหงางขึ้นเด้
โอ้นั่งนี่คือปกติเชื่อแต่ว่าน้ำนอนเนี่ยบ่ได้ต้องได้จับต้องได้สู้
ปกติซื่อ บ่ได้ ขาก็เอาขึ้นบ่ได้นี่
สู้ขึ้นสู้ลง
สิยกขาสองขาเนี่ยขึ้นมา
อ
ทุกืโตลงหมอนก่อนสิ
ม ยายบ่ปวดเอวบ่
ปวดตัวเก็บคิงล่ะ
เจ็บคิงเลยเนาะเบิ่งกันเนี่ยกันเนาะ
เออ ก็สิ จับขึ้นแล้วก็
เอาสละยายเฮา
สิจับหัวเพิ่นงบลงพุ่น
ผัวเมียเนี่ยมันเบิ่งกันฮอดมือตายเด้
พอมือตายกันว่าเป็นใดมันก็
อืม ครับ
ทุกข์ปานใด
ทุกข์บ่ได้ก็ยากเบิ่งกันเนาะครับ
ก็ได้อยู่นำกันเฒ่าซ่ากันยังว่าตายจังยังล่ะเพิ่นว่า
ซุมื้อนี่หาคนฮักจริงก็ยากอยู่ดอก
อืม
เฮา
ก็อยู่ซั่นล่ะแม่ก็เป็นคนจั่งซี้ก็
อืม
คนดีๆใจเย็นๆ
ครับก็เบิ่งกันเอาเนาะแม่เนาะ
อืมความอดทน
บางคนเพิ่นก็ป่วยมากก็บ่เอาก็มีเด้ แต่ว่าก็ดีใจนำยายเห็นยายดูแลตาดี
มันแม่นคนผู้ผู้ แม่นผู้จั่งหนึ่งก็ว่าเอ้ย
อืม
ถ้าแม่นนาเจ้าสิอยู่จั่งใดจั่งใด
เอาบ่ได้ในดอกผัวเฮาเนาะ
โอ้ยก็จั่งใด อืม
นี่ล่ะยายมัน
ก็คนคนคือกัน
เทวดาพ่อยายพ่อเทวดาเหลือตนยายตัว
อืมแม่น
ให้ดูแลผัวดี
ข้อยข้อยเลยว่าข้อยอาศัยเทวดา
อืมแม่นเทวดาเลี้ยงเนาะ
คำฝันข้อยก็ว่าข้อยสิอาศัยเทวดา
แม่นแม่นได้เอานะครับ
อืม แม่นตั่ว
เอาสั่นแม่ยายบาดนี้
อืม
มาเลยสรุปครับก็สรุปเด้อนะครับ ใน ฝันล่าสุดคุณยายคือฟ้าฝันไปทำความสะอาดบ้านพระเจ้า
แม่น
นะครับ มีผัวกับเมียนะแม่นว่ายายถือบ่เออนะครับก็ทำความสะอาดแล้วก็เลยถามอายุกันแม่นบ่ยาย
กับเมียแม่น ถามอายุ
นะครับ
ตื่นมาถามอายุเพิ่นล่ะ
อืมไปถามในบ้านตะเช้าเลย
แต่เช้าเลย
บ้านเลขที่ห้าสิบสองหมู่เก้าเนาะ
แม่น
อายุคุณยายที่ยังมีชีวิตอยู่คือเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิ เจ็ดเก้า
ยายเลยว่าเอาศูนย์ใส่แน่ว่าซั่น
อืมศูนย์ไปแน่เพราะว่าผัวเพิ่นตาย
ก็เลยได้ศูนย์เจ็ดเก้ามายาย อืมอายุคนตายบ่ได้ถามดิยาย
บ่แล้วแต่เพิ่นตายอายุเท่าไหร่เพิ่นตายก็ลืม
โอ้ยายยายที่ข้างไหนจำบ่ได้กัน
ก็จำบ่ได้เพราะว่าไปงานเพิ่นอยู่ดอก
โอ้
นั่นหั้งจำบ่ได้โดน
บ่เมียเพิ่นจำบ่ได้บ่
บ่ได้ถามเพิ่นไปจั่งซั้นก็ถามตั้งแต่อายุเมียเพิ่น
เต้โอ้เอานะครับเอา เต้ถามตัวอยู่เมียเนาะก็คือศูนย์เจ็ดเก้าเนาะ
แม่น แม่น
บ้านเลขที่เพิ่นห้าสิบสองหมู่เก้าแล้วยายมาฝันล่าสุดฝันเมื่อคืนนี่นะครับฝันว่าคนถือเลขเบิดบ้านถือเลขห้าสองนะครับก็มาตรงกับบ้านเลขที่ที่ยายฝันเนาะ
แม่น แม่น
หมอรวยตัดให้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้าเด้อนะครับกับประมาณนี้นะครับฝันล่าสุดนี่ฝันดีครับฝันว่าคนถือเลขเบิดหมู่บ้านถือเลขห้าสองนะครับงวดนี้ใครถืออีหลีคือฝันในแม่น้อยยายเนาะ
ค่ะ
อ้าวพี่น้อง เอฟซีโชคมัน
งวดว่าหั้นมันออกหาสี่นำรถ
อืม
นำรถตารางนี่ล่ะ
นะ ครับก็ลองเบิ่งหาสองหามังน้ำเนาะพี่น้องถือมันเบิดบ้านคือยายละวาเด้อนะครับหาสองงวดนี้ก็อย่าลืมเด้อนะครับเอาเลยกันมาเป็นสะพานบุญให้ละเห็นตาก็บ่แข็งแรงเห็นยายก็บ่ก็ดูแลตาตาเนาะก็ด้วยความ
นั่นแหละ กินข้าวแล้วก็สิได้ง้างกันลงตั่ว
อยากซอยเนาะนะครับก็มัน
กางมุ้งกางหยังให้ตั่ว
ยายก็ได้แบ่ง
จั่งจั่งสิแล้วเวียกเดะหมดมื้อเดะข้อย
ครับ ครับยายก็ได้แบ่งปันแต่น้ำใจเนาะ
แม่น
แบ่งปันคือเลี้ยงให้ เอฟ ซี ก็สิแบ่งปัน
แม่นบัดนี้บัดยาม
ยังอยากนั่งกินพอได้ซอยตาเนาะ
ยามมื้อวัน ก็นอนแล้วเอาข้อยขึ้นแหน่ก็ได้เอาโยมหัวขึ้น
อืม ครับอ้าววันนี้ก็โชคมันมาน้ำแม่ไพ่เด้อนะครับโชคมันมาสวัสดีครับน้าแม่น้อยเนาะ
อือเอา ข่มขาลง จ้าสาธุเทวดาก็ได้